Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างปราสาทใน Minecraft นะ โอเค เห็นมีคนอื่นสอนแบบว่าพวกกลไก redstone อะไรเยอะแล้ว โอเค ผมก็จะลองมาสอนพวกสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ เออ ก็เป็นปราสาท เออ ปราสาทยุคโบราณนะครับ ก่อนอื่นทุกท่านก็ต้องมีพื้นที่ว่างอย่างนี้นะฮะ เออ ว่างประมาณเยอะๆก็ได้อะ แต่มันจะเป็นปราสาทแบบเล็กนะครับ ก็เอากว้างนิดนึงแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ตามด้านล่างนี้นะครับ เตรียมไว้ก่อนนะ เตรียมไว้ทำขั้นแรก ขั้นแรกเราก็ต้องมาร่างโครงอันนี้ฮะ โครงตัวปราสาทของเราก่อน เราจะมาทำป้อมปราสาทกันก่อนนะครับ ให้ใช้ cobblestone แบบนี้นะครับ หรือว่าหินหยาบ ถ้าใช้ภาษาไทยใน Minecraft อ่ะ จะเขียนว่าหินหยาบ โอเค เราจะทำด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไกลออกไปไกลไกล ก่อนอื่นเราต้องวางปุ๊บเนี้ย วางยาวตรงนี้นะ เป็นแปดบล็อกนะครับ เป็นแปดบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยก็วางแบบนี้แปด ตรงนี้ก็แปดนะ หนึ่ง รอบๆอ่ะต้องเป็น cobble แปดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค โอเค โอ้โหยโอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นแปดนะครับ เนี่ยเราก็จะได้รูปร่างอย่างนี้แล้ว มันเป็นป้อมนะครับ ยังไม่ใช่หน้าประตู เราต้องทำป้อมก่อนนะ จะได้สังเกตได้ง่าย โอเค ต่อไปก็เราเอาความสูงของป้อมนะครับ ใช้ cobble เก้าบล็อกนะครับ อันนี้ก็หนึ่ง สอ อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวผมขอปรับเป็นแบบว่าอันนี้ฮะ แบบเป็นมอสแบบนี้ฮะ มันจะได้บินได้ แล้วก็อมตะ เนี่ยเป็นเก้าอย่างเงี้ย เก้าบล็อก เก้าบล็อก ทุกด้านนะฮะ ยกเว้นด้านนี้ ย้ำนะครับ ด้านนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นด้านหน้า เนี่ยประตูก็จะอยู่ตรงนี้ ประตูปราสาทเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเร่งสปีดนะ ให้มันครบเก้าพอเราทำเก้าบล็อกเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำนะครับ เตือนไว้แล้ว เนี่ยทำสาม สามข้างกำแพงอย่างนี้นะครับ ขั้นต่อไปเราก็มาตรงนี้นะครับ มาตรงบล็อกด้านหน้าแรกเลย เนี่ย ให้เราทำแบบว่าอะไรนะ อธิบายยากนะฮะ มันเป็นอะไรแหลมๆ ยื่นออกมานะ จากตรงป้อมปราสาทอะเนี่ยโอเคอย่างนี้ปุ๊บ นี่วาง วางจะวางบล็อกตรงเนี้ย อีกบล็อกนะ cobble เนี่ย วางไว้ตรงอันเนี้ย กำแพงบล็อกแรกที่เป็นเก้าบล็อกตรงนี้นะครับ โอ้ยตกตก เนี่ยก็วางอย่างนี้ก็เป็นสิบแล้วนะครับ วางสลับไปปุ๊บ โอเคเหลือตรงนี้ไว้สองช่องนะ แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยทำอย่างนี้นะครับ วางไม่วางวางไม่วางไม่วางวางไม่วางวางอย่างนี้นะครับ นี่พอมาอีกข้างหนึ่งแล้วก็ปึ๊บอันเนี้ยเหลือไว้ช่องหนึ่งแล้วก็วางปึ๊บเหลือไว้สองช่อง แล้วก็วางแล้วก็วาง วางดิโอเค เนี่ยเหลืออย่างนี้แล้วก็วางสองช่องนี้ไม่วาง โอเคโอเคปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปก็เอาหินอย่างเงี้ยนะหิน cobble แบบเนี้ยแบบเรียบๆนะครับ เนี่ยมาวางตรงด้านบนเนี่ยอย่างนี้นะครับ วางไปแบบเนี้ย อ้าววางผิด โอ้โอ้โอ้โอเค ก็วางแบบนี้นะครับ เหลือ เราจะเหลือไว้ตรงนี้นะครับ เหลือให้ยาวเลยตรงเนี้ย โอเค เราจะมาดูจากส่วนบนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นป้อมอย่างนี้นะครับ โอเค ขั้นต่อไปเราก็ เรามาทำด้านนี้กันนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไร เนี่ยด้านเนี้ย ก่อนอื่นลงด้านล่างก่อนนะครับ เราต้องเว้นนะ เอ่อ เว้นทำตามก่อนแล้วกันนะ ถ้าอธิบายจะงง เว้นตรงนี้เป็นสองบล็อกนะเนี่ย เว้นไปอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค แป๊บนึง ขอคิดดูก่อน โอเค เราเว้นไว้สองบล็อกอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ เออ เดี๋ยวค่อยเว้นดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องมาคำนวณกันก่อนนะฮะ ว่าเนี่ยบล็อกแรก เราจะ เอ่อ แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อใช่ เรือสูงห้าบล็อกนะฮะ แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราทำห้าบล็อกเรียงกันตรงนี้ก่อน สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใช่ปะวะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเราทำสูงด้านนี้ห้าบล็อกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยทำอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วยังไงต่อเอ่ย อ๋อ ใช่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  ไอ้สองบล็อกนี่เราจะทำประตูด้านหน้านะ แต่ผมจำได้แล้ว เดี๋ยวพอเราเว้นไว้ห้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวใช้ไฟก่อนจะได้ไม่ต้องงง เว้นไว้ห้าอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ ให้เรามานับตรงบล็อกที่เราเรียงไว้ฮะ ชั้นที่ห้านับเป็นสี่บล็อกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พอได้สี่บล็อกแล้วตีตรงนี้ฮะ เนี่ยตีสองบล็อกตรงนี้ฮะ อันสุดท้ายไม่ต้องตีนะครับ เนี่ย สองอันสุดท้ายไม่ต้องตี และเอาหินเรียบอะ หินเรียบวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำเป็นประตูอะ จะมีสะพานอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็เดินเข้าไปเป็นห้อง โอเค เราทำเสร็จแล้วก็ เนี่ย ตรงนี้ ไอ้ตรงที่เราเป็นหินหยาบตรงนี้นะ ให้เราวางเรียงขึ้นไปได้หมดเลย เนี่ยทำอย่างนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ คำนวณดูระระดับหัวนะ เวลาเราจะเดินไป นี่ก็วางอย่างนี้ระดับหัวเรา อ้าว โอเคผิด อ้าว ฝนตกเสียแล้ว ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ นี่ พอเราวางเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องวางเรียงเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นี่ปึ๊บ เว้นไว้สองบล็อกตรงนี้แล้วก็วางปึ๊บ โอเคก็จะได้แล้ว ได้หนึ่งป้อมนะครับ โอ้กระตุกกระตุกเลยฝนตก โอ้เดี๋ยวถ่ายตอนฝนหายตกแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็หายตกแล้วนะ เราก็จะมาต่อกับขั้นต่อไป ขั้นต่อไปเราก็จะทำกำแพง เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง ทำเอ่อด้านหน้า ทางเข้าประตูอะ เฮ้ย ไม่ใช่ทางเข้าประตู <laughs> ทางเข้าปราสาทนะครับ โอเค เราก็ทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ไอ้ตรงนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อน มันต้องทำอันนี้ก่อนนะครับ อะไรนะ เออ ทางเข้าปราสาทก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาด้านล่างนะ ด้านหน้า ด้านหน้าด้านล่างนะครับ เนี่ย มาอย่างเงี้ย แล้วเราเว้นไว้ตรงเนี้ยสองบล็อกนะครับ ปึ๊บเนี่ยสองบล็อกอย่างเงี้ย สองบล็อกเว้นไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เรามาวาง cobble บล็อกที่สามนะครับ นี่อย่างนี้บล็อกที่สาม เห็นไหมครับ เห็นไหมไม่เห็น โอเค เนี่ยบล็อกที่สาม เนี่ย หนึ่งสอง เอ้ย เนี่ยอย่างนี้นะครับ หนึ่งสองสาม มาวางบล็อกที่สาม เนี่ยเราจะวางยาวไปเลยแปดบล็อกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด โอเค เราเสร็จแปดบล็อกแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องทำไอ้เนี้ยอะไรนะ ทำตรงป้อมอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าไม่ให้เสียเวลาเราก็ มาทำป้อมนี้กันก่อนแล้วกัน โอเค ตรงนี้ ตรงนี้แป๊บนึง เว้นไว้สอง ตรงนี้ ตรงนี้ปึ๊บ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ทำเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดู ไปดูตะกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เออ ขอหยุดถ่ายแล้วจะมาถ่ายตอนเสร็จนะครับ